กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ที่พวกเรานั้นสามารถที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆ แล้วจะส่งผลทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค มาในวันนี้นะคะ คุณหมอบอกเลยบอกว่ามีเรื่องของนวัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพอันทันสมัยที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะสามารถจะช่วยชะลอความแก่ได้ค่ะ หลายอย่างทีเดียวที่คุณหมอแนะนำไม่ว่าจะเป็นสเต็มเซลล์พลาสมารวมถึงดีท็อกซ์ด้วย ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ก็มีผู้ถามเข้ามามากมายว่ามีนวัตกรรมอะไรบ้างที่จะช่วยชะลอความแก่ได้แล้วทำได้จริงหรือนะคะ ก็มีจริงค่ะ เพราะศาสตร์การแพทย์ชะลอวัยมีมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว แล้วก็ได้รับการพิสูจน์แล้วนะคะ ตั้งแต่ที่หมอพูดว่าเราสามารถตรวจยีนได้ การตรวจยีนเนี่ยสามารถละเอียดไปถึงบอกว่าเราจะเป็นโรคอะไร แล้วเราจะได้วางแผนป้องกันได้ นอกจากนี้เรายังสามารถตรวจยีนเพื่อดูอายุขัยด้วยค่ะ เราจะเรียกตรงโครโมโซมนี้ส่วนนี้ที่บอกอายุขัยนี่ว่าเทโลเมียร์นะคะ ซึ่งตอนเด็กๆเทโลเมียร์เราจะยาวมากเลยค่ะ คือเราจะมีอายุยืนไปอีกยาว พอยิ่งแก่เนี่ยเทโลเมียร์ก็จะสั้นลงสั้นลง เพราะฉะนั้นตรงเทโลเมียร์เนี่ยปัจจุบันมี มีวิธีการที่จะยืดเทโลเมียร์ให้ยาวขึ้น นอกจากการปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามที่ตอนที่แล้วหมอมา <laughs> ไม่ใช่ว่าที่หมอกล่าวถึงเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้เทโลเมียร์ของเราเนี่ยยืดยาวขึ้นได้ ยังมีพวกอาหารเสริมต่างๆ แล้วก็ช่วยให้มีการพิสูจน์แล้วว่าอาหารเสริมเหล่านี้เช่นพวกแอสตรากาลัส พวกสาร ของเขาชื่อว่าปักคีของจีนเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ยีนเนี่ยยืดยาวขึ้นตรงส่วนของเทโลเมียร์ ซึ่งมีการทดลองงานวิจัยรับรองมากมายนะคะ ออกมาแล้ว นี่คือเฉพาะเรื่องเทโลเมียร์ ยังมีอีกหลายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ใช้สเต็มเซลล์เอง เพราะสเต็มเซลล์เนี่ยมีการค้นพบแล้วว่าเป็นเซลล์แห่งการซ่อมแซมที่ร่างกายเราสร้างเองนะคะ แล้วก็สเต็มเซลล์ที่จำนวนมากเนี่ยก็จะมา เปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์อื่นๆในร่างกายเรา ซึ่งหมอเคยเล่าให้ฟังว่าร่างกายเราเนี่ยทุกเซลล์เนี่ยมีการเสื่อมสลายและตายไปอยู่ตลอดเวลา อย่างเซลล์ผิวหนังก็มีอายุขัยแค่ ยี่สิบแปด วันนะคะ เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจก็มีแค่ ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นเราเป็นคนใหม่ทุกๆวันนะคะ ทุกๆเซลล์ในร่างกายเนี่ยมีการ จากสเต็มเซลล์เนี่ยก็จะมาชดเชยเซลล์ที่จะต้องตายไปเป็นเซลล์ใหม่มาชดเชยเรายังมีถึงมีตัวตนยังครบทุกอวัยวะอยู่ทุกวันนี้แต่ว่าการชดเชยอาจจะไม่ทันหรือว่าน้อยกว่าความเสื่อมเราก็เลยดูเหี่ยวลงชราลงบ้างเป็นไปตามธรรมชาตินะคะซึ่งตรงนี้การแพทย์ก็พบแล้วว่าสามารถเอาสเต็มเซลล์มาเพาะให้ได้จำนวนมากพอเพียงที่จะมาซ่อมแซมอวัยวะที่เสื่อมไปได้ด้วยก็เป็นอีกอันนึงซึ่งเป็นที่นิยมกันในยุคปัจจุบันที่จะใช้สเต็มเซลล์เนี่ยมาชะลอวัยหรือว่ามาฟื้นฟูสุขภาพรวมทั้งใช้ในการการอักเสบในร่างกายที่ไม่รู้สาเหตุทั้งหลายเนี่ยสเต็มเซลล์เช่นในพวก autoimmune เอส แอล อี เนี่ยจะพบว่าสเต็มเซลล์เนี่ยมีส่วนมาช่วยรักษาการอักเสบเหล่านั้นได้อย่างดี ไปจนถึงเทคโนโลยีการใช้ พี อาร์ พี ก็คือสารสกัดจากเกล็ดเลือดของเรานะคะโดยการแพทย์ก็จะมีการเจาะเลือดเนี่ยค่ะแล้วก็ปั่นแยกเอาสารจากเกล็ดเลือดออกมาพบว่าเกล็ดเลือดของเราเนี่ยมีสาร growth factor คือสารสำคัญหลายๆอย่างมากเลยที่มาซ่อมแซมร่างกายได้ก็จะเอา พี อาร์ พี เนี่ยมาฉีดข้อที่เสื่อมไปมีการปวดข้อเป็นต้นนะคะก็จะทำให้มีการซ่อมแซมทำให้ข้อเนี่ยกลับมาดี ดีขึ้นได้โดยสามารถ รู้ได้ทั้งจากอาการแล้วก็ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ดูก็จะเห็นว่าข้อที่เสื่อมไปแล้วเนี่ยกลับมาฟื้นฟูให้ปกติขึ้นได้ อันนี้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆซึ่งบอกได้ว่าการชะลอวัยเนี่ยเทคโนโลยีช่วยได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยร่างกายเราเองค่ะพร้อมจะซ่อมแซมตัวเองอยู่แล้วอยู่ที่เราเนี่ยตั้งใจไหมนะคะถ้าเราตั้งใจเริ่มเข้าสู่วงจรชีวิตที่ถูกต้องปรับตัวนะคะปรับปรุงตัวเองทานให้ถูก ทานอาหารให้ถูกต้องออกกำลังกายคิดคิดบวกเหล่านี้เป็นต้นแล้วก็หากิจกรรมที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขก็คือกายใจจิตวิญญาณและสังคมสิ่งเหล่านี้เมื่อเรา set up ใหม่เนี่ยร่างกายเราพร้อมจะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ให้เวลาเพราะว่าทุกอย่างเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องใช้เวลาที่กว่าจะเห็นผลอย่างน้อยก็ สองถึงสาม เดือนค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็น เรื่องผิวพรรณเองถ้าเราได้ได้ดูแลดีๆเนี่ย สองถึงสาม เดือนก็ ก็มีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนค่ะไม่ว่าจะขาวใสขึ้นริ้วรอยลดน้อยลงเนี่ยเป็นไปได้ผมที่งอกแล้วกลับมาดำได้ผมที่บางแล้วก็กลับมาเต็มได้นะคะไปจนถึงปวดข้อต่างๆก็หายได้ค่ะ เช่นถ้าเราปวดข้อเพราะว่าเราอ้วนด้วยเราก็ต้องไปลดน้ำหนักนะคะพร้อมๆกันก็จะใช้ พี อาร์ พี Stem Cell มาช่วยข้อที่เสื่อมไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยยุคนี้เป็นยุคที่ คนที่เกิดในยุคนี้มีกำไรค่ะเพราะเราวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยมาช่วยเรื่องชะลอวัยได้อย่างสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องใช้โอกาสนี้ปรับปรุงตัวเองมีวินัยกับตัวเองนะคะแล้วเราก็จะย้อนวัยได้แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวขึ้นแล้วรออีกสองปีถ้าโครงการที่มีการแก้ไขยีนแก่ให้กลายเป็นยีนหนุ่มสาวได้เนี่ยก็มีความหวังว่าเราจะมีสุขภาวะที่ดี มีความเป็นหนุ่มสาวแข็งแรงและอายุยืนด้วย เพื่อให้เราได้ทำประโยชน์ต่อผู้อื่นได้นานขึ้น แล้วเป็นยุคแห่งคนแก่ซึ่งมีคุณภาพค่ะ ก็ อย่าลืมนะคะ DR.ORAWAN The Miracle of Holistic Healing อัศจรรย์แห่งศาสตร์เพื่อการบำบัดองค์รวมค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับนวัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพ สัปดาห์หน้ากลับมาตามกันต่อนะคะ ว่าคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจมานำเสนอกันอีก ต้องห้ามพลาดค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ